สวัสดีวันนี้เจ๊กับทีมช่างของเราก็มาอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ มาหา ลูกค้าเก่าของเราพี่วิชัยนะคะ รถคันนี้เกี่ยว ข้าวโพดค่ะ มีปัญหาก็คือปั๊ม HST ค่ะ ทีมช่างเราก็เลยกำลัง ทำการรื้อปั๊ม HST ออกมาดูค่ะถ้าไม่รอดก็คือต้องเปลี่ยนปั๊มใหม่นะคะตัวนี้ รอบนี้เจ๊ติดตามมาเองค่ะกับช่างเด่นช่างเกอร์และช่างกล้วยนะคะ หลายคนบอกว่าไม่ค่อยเห็นหน้าเจ๊เลยก็คือขออภัยก็คือช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นหน้าเจ๊ค่ะเพราะว่าเจ๊ทำการปรับปรุงระบบภายใน ของอู่ประสิทธิ์โชคการช่างอยู่นะคะ ทีนี้เมื่อเราปรับปรุงแล้วแบบเข้าที่เข้าทางแล้วก็ เจ๊ก็ออกมาลุยงานเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าที่อยากตกแต่งรถเกี่ยวหรือซ่อมรถเกี่ยวรถไถ ตกแต่งครบเซตเกี่ยวดันพันไร่คอสปริงสายพันธุ์คู่ตู้เบาหรืออยากขยายปากงานส่วนต่างๆก็โทรหาเจ๊ได้ที่เบอร์ 061-626-3232 เจรัตน์อู่ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครค่ะ ถอดออกมาแล้วนะคะปั๊ม HST น้ำมันไม่มีค่ะ เป็นจากไหนสั่งเด่น
รื้อเกียร์
หรือเกียร์ เกียร์ก็ไปอีก
เพราะตอนแรกเราเป็นปั๊มเฮนทีเฟืองเกียร์พุ่นมันไฟมันบ่มีน้ำมัน
อ๋อเฟืองเกียร์ไม่มีน้ำมันหรือเกียร์อีก
มันเลยล็อกทั้งหมดเลย
มันเลยล็อกโอเคค่ะ สาเหตุ หรือเกียร์อีกนะคะ งานเข้าเสียวิชัย เสียใหญ่บ้านกกทอง
พอลื้อออกมาเห็นเศษเหล็กปลิวขึ้นมาเทิง รื้อปั๊ม
โอเคค่ะ ทีมช่างเราก็จะทำการรื้อนะคะ ซ่อมกลาง ไร่ข้าวโพดนะคะ ซ่อมกลางไร่ข้าวโพดด้วยค่ะ ล้างอะไรอยู่
303 เป็นมาต้องเป็น
ใจเอาขนาดเลย ทีมช่างอู่ประสิทธิ์โชคการช่าง ลูกค้าอยู่เมืองเลยนะคะเตาอูอยู่เมืองสกล นำกันไหมาซ่อมกะมานะคะ <laughs> เสียวิชัย เมื่อเป็นชาวครอบครัวเกียวดันพันไร่กับเราแล้วเราจะไม่ทิ้งกันค่ะมาช่วยเหลือกัน